สวัสดีค่ะโคณราพันธ์แกนเงินนะคะนางสาวไทยกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับอ่าเป็นยังไงครับเวทีนี้เป็นเวทีแรกป่ะครับเนี่ย
เอ่อเวทีที่สองค่ะ เวทีแรกก็คือ Miss Universe ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ครับ
ที่แล้วปีแอนนาเจือ
อืมเป็นยังไงครับยังตื่นเต้นอยู่เปล่า
ตื่นเต้นค่ะ โอรู้สึกว่าต่อให้คนบอกว่าเราเคยผ่าน เอ็ม ยู ที มาแล้วอะไรเงี้ย แต่ทุกครั้งที่เราลงประกวดหนูก็รู้สึกตื่นเต้นในทุกครั้งเหมือนเดิมแหละ
อืมเรียกได้ว่าวันนี้มีกองเชียร์มาเชียร์กันมากมายเลย
ใช่ เอาจริงๆอ่ะ ตอนแรกไม่คิดด้วยว่าจะมีคนมาเชียร์ แต่ว่าแบบพอลงมาทุกคนก็แบบมากันหมดเลย แล้วแบบน้ำตาก็ไหลอะไรเงี้ย
ครับ
ขอบคุณทุกคนมาก
ครับแล้วเดือนหน้าเดือนหน้าต้องเข้ากองแล้วมีความพร้อมแน่นอน
ก็โอ๊ตรู้สึกว่าเออเราต่อยอดมาจาก เอ็ม ยู ที แล้ว เพราะว่า เอ็ม ยู ที สำหรับโอ๊ตคือครูที่ดีมากๆ แล้วก็ครูที่เก่งมากๆ แล้วพอเรามาประกวดที่เนี่ยค่ะ โอ๊ตก็เตรียมทั้ง speech แล้วก็เดินมาอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าก่อนที่จะเข้ากองเราก็ต่อยอดกับสิ่งเดิมที่เราแบบเตรียมมา
อืมครับผมแล้วเรียกได้ว่าเออเรามองว่าเราแข็งแกร่งแล้วหรือยังหรือว่ายังยังก็ปรับปรับปรุงอะไรอีกหรือเปล่าฮะ
ก็โอ๊ตรู้สึกว่าเราก็เรียนรู้ได้เรื่อยๆค่ะ เพื่อให้เป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ฝากติดตามโอ๊ตในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วก็เวอร์ชั่นใหม่ด้วยนะคะ
ครับก็สุดท้ายนี้อ่าฝากช่องทางติดต่อแล้วก็ฝากให้อ่าแฟนๆให้กำลังใจในเวทีใหญ่ด้วยครับ
ก็ฝากเอ่อแฟนๆให้กำลังใจนะคะ ในเวทีใหญ่นางสาวไทยนะคะ ใน final ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ แล้วก็ฝาก ไอ จี นะคะ ข้าวโอ๊ต underscore ขีดล่างนะคะ เอ็น เอ ดี เอ ข้าวโอ๊ตณดาค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
โอเค